สวัสดีค่ะ พี่น้องเคยได้ยินตำนานผีทอดแหบ่พี่น้อง ผีหว่านแหน่ะแหม สมัยแต่กี้อีพ่อลาวเว้าเนาะ ลาวว่าลาวไปไต่หนู ไต่บ่าง ไต่กบ ไต่เขียดเอาเบิดลาวว่า <coughs> บัดนี้มันหน้าหนาวลาวว่า <coughs> ไปหากองข้าวหนู ไปยิงหนู แต่กี้มีแต่หน้าผาเนาะลาวว่า ไปหายิงหนู มีแต่หน้าผา ยิงจอบเอานะแหม บัดนี้ไปฮอดลาวว่า ไปกับหมู่ได้ห้าคน ไปฮอด จนฮอด 6 ทุ่ม ก็พากันได้หนูเด้ ได้หนูบัดนี้ สิพากันมาเฮ็ดกินก่อน ลาวว่าไปประมาณตี 4 จั่งพากันมาเด้ ตี 4 กว่าสิแจ้งจั่งพากันมา บัดนี้เพิ่นก็ได้หนูได้หยังได้หลายเด้ เพิ่นว่า เลยสิพากันมากินข้าว <coughs> 6 ทุ่มกว่า สิมากินข้าวบัดนี้ สิมาเฮ็ดกินอยู่หนอง <coughs> มันเป็นหนองสาธารณะลาวว่า เนื้อที่ประมาณ 5-6 ไร่ ลาวว่าบัดนี้ <coughs> มาฮอดก็แบ่งหน้าที่กัน ผู้หนึ่งไปก่อไฟ ผู้หนึ่งหลกขนหนู บัดนี้ ผู้หนึ่งไปเอาตอง ลาวว่า บัดนี้ผู้หนึ่งก็ไปเอาครกเอาสากอีกอยู่เถียงหลังหนึ่งแหม เอาไว้ เพราะว่าไปจั่งซั้นบ่มีครกมีสากเด้ ก็ไปอยู่เถียงคน ลาวว่า เฮ็ดแล้วจั่งเอาไปคืนไว้เขาเจ้า ว่าซั้น <coughs> คนละหน้าที่บัดนี้ หน้าที่อีพ่อลาวคือลาวหลกขน ลาวมาคั่วหนูอยู่หนองน้ำ ลาวว่าหนองน้ำอันที่หลายๆ ไร่ล่ะ ที่ 7-8 ไร่นั่นล่ะ ลาวว่า ลาวก็มาคั่วหนู ลาวว่า ลาวมาล้างเนาะ ลาวก็มาล้างไส้ล้างหยังหีมันออกเบิดล่ะ บัดนี้ ลาวก็เลยกำลังสิลุกมา กำลังว่าสิลุกจากหนองมา <coughs> ตาลาวเลยเหลือบไปเห็น เห็นคนถือแหหว่านแหนี่แหม หว่านแหยืนอยู่เหง้าไม้ ยืนอยู่เหง้าไม้ เกือบอยู่กลางหนองพุ้นเด้ ลาวว่า หนองลึกพร้อม เกือบอยู่กลางหนองบัดนี้ <coughs> ลาวเลยเอิ้นใส่ว่า เอ้า ผู้ใดมาตึกแหกลางคืนบ่หนาวบ่ ลาวว่า มันหน้าหนาวแล้ว ลาวว่าจั่งซี้เนาะ มันสิเข้าหน้าหนาวแล้ว เดือนตุลา กันยา ตุลา <coughs> ยามหนูมันออกยามนี้แม่นบ่ล่ะ บัดนี้บ่ปาก หว่านแห ลาวว่า หว่านแหเซย ลาวว่า หว่านแห หว่านแหล่ะ ก็โตนลงไป ก็ขึ้นมา งุมเอาแหนี่แหมขึ้นมา ก็มา ปรากฏว่าคือจั่งจับปลาใส่ข้องใส่หยังนี่ล่ะ ลาวก็สังเกต ลาวนั่งเบิ่งเนาะ บัดนี้ลาวก็เลย ลาวถือหนูขึ้นมา หาหมู่อยู่ฝั่งเนาะ หมู่ก็ดังไฟถ่า บัดนี้ลาวเลยเว้าหมู่ฟังว่า เฮาเห็นนั่น เฮาเห็นคนตึกแหเด้ว่าซั่น อยู่กลางหนอง <coughs> พุ้นอยู่เหง้าไม้ว่าซั่น บัดนี้หมู่เลยว่า ไสอยู่ไสว่าซั่น หั้นเด้ว่าซั่น เห็นบ่ เออ เห็นอยู่ หมู่เลยว่าจั่งซี้ล่ะ เอ้า เดิกกะด้อก็ไปตึกจั่งใด เพิ่นพากันเว้ากันเนาะ บ่หนาวบ่ แต่เฮายังผิงไฟอยู่ เพิ่นว่า เพิ่นพากันผิงไฟเนาะ ทั้งผิงไฟ ทั้งเฮ็ดกิน ทั้งย่างหนู แม่นบ่ล่ะ อันนี้ก็ย่างหนูใส่ถ่าน <coughs> มันบ่อึดฟืนแต่กี้เนาะ อันนี้พอดี ก็เลยงวกไปเบิ่งบัดนี้ บัดนี้ตึกแหนี่แหม หว่านแหแล้วก็เลยโตนลงไปเอา โตนลงไปอันงุมปลาอันผีน่ะแหม หว่านแล้วก็โตนไปงุมปลา งุมบ่ขึ้นมาจักเทื่อบัดนี้ พวกอีพ่อนี่ก็เลยว่า ลาวตายน้ำบ่ ลาวขึ้นมาบ่ได้ ลาวหนาวบ่ว่าซั่น ตายน้ำคักๆ ว่าซั่น <coughs> บัดนี้เลยพากันบอกกัน ชวนกันว่า เฮาไปเบิ่งป่ะว่าซั่น เลยพากันโลดว่ายน้ำไป ว่ายน้ำไปตอไปขอนน่ะแหม ไปตอนั่นล่ะ ว่ายไป <coughs> ก็ไปเบิ่ง ก็สังเกตเบิ่งน้ำ น้ำบ่ติงเนาะ ลาวว่าน้ำบ่ติงจักเม็ด บัดนี้เลยพากันบอกกันว่า ลงไปงุมว่าซั่น ปะเฮาลงไปงุมหาว่าซั่น ค่าลาวตายน้ำมันหนาวว่าซั่น เลยพากันกระโดดน้ำลงไป ไปงุมหา งุมหาลาวว่า บัดนี้ งุมไปคนละทางเด้ งุมไปคนละทาง อยู่เลาะ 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 อยู่เลาะตอนั่นล่ะ หม่องบ่ไกล หม่องเพิ่นโตนนั่นเนาะ บัดนี้อีพ่อลาวก็งุมไป งุมไป ลาวว่า ลาวไปจับได้ขา ลาวว่า ลาวไปจับได้ขาก่อนหมู่ ลาวเลยเอิ้นใส่หมู่ว่า เฮ้ย เห็นแล้วว่าซั่น เฮาจับเห็นขาแล้วว่าซั่น อีพ่อว่า บัดนี้หมู่เลยลอยน้ำ ว่ายน้ำมา บัดนี้หมู่ก็เลยมาจับนำกัน ไสขา ไสขาทางเฮาว่าซั่น อีพ่อว่า บัดนี้ก็เลยสิพากันโจมขึ้น ห้วย คือบ่มีเนื้อมีหนังว่าซั่น คันว่าคนคือบ่มีเนื้อมีหนังว่าซั่น บัดนี้ก็เลยพากันยกขึ้นจั่งซี้เนาะ มันอยากเดือนหงายแน่ล่ะเด้ ยกขึ้นจั่งซี้ โอ้ย มีแต่กระดูก หัวนั่นก็เป็นหัวกะโหลกแหม อีพ่อว่าเป็นหัวกะโหลก โยนโลดแล้วว่าซั่น อีพ่อว่า ทั้งห้าคนโยนถิ่มเลย ว่ายไผว่ายนั่นมัน ว่ายน้ำ สปีดไผสปีดมัน อีพ่อว่าไปไผไปมัน อีพ่อว่าจั่งซี้ล่ะ ขึ้นแล้วพุ้น ขึ้นฝั่งพุ้น ขึ้นฝั่งแล้วว่าซั่น บัดนี้ปิ้งหนูจนไหม้ บ่ได้กินฮอดข้าว ได้แต่บ่าง ได้แต่กระแต ได้แต่หนูซุมโตเป็นๆ นี่แหม กับปืนผาหน้าไม้ แล่นโลดแหละ ตอนนั้นเป็นบ่าว 16 17 ปี ลาวว่า แล่นบัดนี้ โอ้ย ฮอดบ้านกัก ฮอดเฮือนเลย แล่น ยามมื้อเช้า ไปปันหนูกัน ปันหนูปันบาง ปันกระต่ายกัน ปันกระแตกันนะ ก็เลยเว้าสู่พ่อสู่แม่ฟัง เขาเจ้าเลยว่า หนองนั่นน่ะ แต่กี้ มันมีคนไปตึกแห ลาวว่า มีคนไปตึกแหบัดนี้ ไปจกปลาอยู่เหง้านั่นล่ะ อยู่เหง้าที่มันยืนแล้วว่าซั่น จกปลาบัดนี้ เป็นปลาเข็ง บัดนี้ไปคาบปลาไว้ เสียวปลาตอไม้นี่แหม อยู่ในแหน่ะ ปลาเข็งเลยลงคอ เพิ่นว่า อีพ่อลาวเว้าเนาะว่าปลาเข็งลงคอ ในสมัยแต่กี้หมอก็บ่ เครื่องมือบ่ทันได้หลายแม่นบ่ล่ะ มันก็สมัยแต่ 100 กว่าปีพุ้นเนาะ บัดนี้ปลาเข็งไปปักคอนี่แหม ตอนนั้นทันได้ตายเด้ ลาวก็เว้าได้อยู่เด้ อันว่าปลาเข็งถืกคอลาวนั่นแหม อันตอนหมู่ไปก็ใจสิขาดนั่นล่ะว่าซั่น อีพ่อลาวว่า พ่อแม่ลาวเว้าให้ฟังน่ะ หั่นล่ะ พอดีก็เลยทน มันทนบ่ได้แหม มันก็เลยตายแหม ก็ลาวก็ได้สิ้นใจตายล่ะ เขาเจ้า เพิ่นก็เลยว่า มันเป็นตำนานผีตึกแหทอดแหอยู่หม่องนั้นเลย เพราะว่าตายอยู่กับตอไม้ตอนั่นแหม บัดนี้ผู้ใดไปนั่นก็หลอก เขาเจ้าเว้า พวกอีพ่อเว้าดอกว่า อีพ่อลาวสอนให้ฟังเนาะ หลอก ผู้ใดไปหน้าแปลกๆ นี่ก็หลอกเบิด อีพ่อลาวว่าหั่นล่ะ ลาวเว้าสู่ฟัง มันเป็นตำนานผีตึกแห ผีอันหว่านแหทอดแหนี่แหม แต่พุ้นมาพุ้นล่ะ คนก็บ่ใคร่ไปเด้ อีพ่อว่าคนย้านหนองนั่น แต่ว่าเดี๋ยวนี้มันก็สิเจริญแล้วเดี๋ยวนี้เนาะ อีพ่อลาวก็จนตายแล้วเนาะ อีพ่อก็จนเสียชีวิตแล้วได้ 40 ปีละ ลาวเสียชีวิตมานี่ ยายดวนก็จนว่าเฒ่าแล้วเนาะ 56 ปีแล้ว ก็มาเว้าสู่ลูกสู่หลานฟัง ตำนานผีทอดแห เพิ่นว่า ผีหว่านแห ผีตึกแห นี่ล่ะ ขอบคุณที่รับชมคลิปเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ขอบคุณค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่เด้อค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ